สวัสดีครับ กลับมาพบกับเฮียเอกหลังเซียนะครับ วันนี้เราจะมา แนะนำนะครับสำหรับใครที่กำลังจะซื้อจอของตัวยี่ห้อ Dell นะครับสำหรับการที่เราจะทำการซื้อจอมอนิเตอร์สักตัวนะครับ ไว้ใช้งานกับคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ คุณรู้ไหมครับว่าในหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือรุ่นคอมพิวเตอร์ของเรามันจะมีรหัสบอกว่าแต่ละรุ่นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับสำหรับใครที่ไม่ทราบนะครับเรื่องรหัสต่างๆ ก็มาชมคลิปกันได้เลยนะครับ ก็วันนี้จะมาอธิบายอธิบายหมดเปลือกเลยนะครับว่า แต่ละรหัส ของหน้าจอคอมพิวเตอร์ของ Dell คืออะไรนะครับ ปกติเวลาเราไปทำการซื้อหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สามสิบสอง นิ้ว สามสิบแปด นิ้วนะครับ ในส่วนของไปที่ในส่วนของหน้าร้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้าน ไอ ที ต่างๆ ที่อยู่ตามเซียร์รังสิตหรือ Fortune นะครับ หรือจะดูผ่านหน้า WebSite นะครับ เวลาเราจะทำการซื้อจอ Dell นะครับ มันจะมีรหัสประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ตัวนะครับผม ต่อหลัง หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะครับว่าแต่ละตัวมันคืออะไร เพื่อให้เพื่อนๆสังเกตได้ว่านะครับ หน้าจอแต่ละอย่างแต่ละรุ่นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เรามาดูโค้ดกันก่อนเลยนะครับ สำหรับ ตัว Dell เองนะครับ หน้าจอรุ่นของ Dell เองมันจะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า ชุดนะครับ ตัวเลขก็คือเป็นเป็นตัวเลขหรือว่าเป็นตัวหนังสือนะครับ ก็จะแบ่งเป็นซีรีส์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซีรีส์คืออะไรนะครับ แล้วก็ diagonal นะครับ ก็คือขนาดของหน้าจอนะครับ year คือปีที่ผลิตนะครับ ratio or resolution นะครับ คือความละเอียดของหน้าจอ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆนะครับ อาทิเช่นมีสาย ยู เอส บี ซี มีพอร์ตแลนอยู่หลังหน้าจอตรงนี้นะครับ ผมเรามาดูกัน ในตัวอย่างของที่เฮียเอกจะ โชว์โชว์ให้ดูก็คือตอนนี้เดีย ทางเฮียเองใช้ในส่วนของจอ ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ที่เป็นรหัส ซี ยี่สิบสี่ สองสอง เอช อี นะครับผม ซี ยี่สิบสี่ สองสอง เอช อี เรามาดูกันตัวแรกนะครับที่เราจะบอกคือซีรีส์เห็นไหมครับซีรีส์ซีรีส์นะครับมันก็จะประกอบไปด้วยซีรีส์ E P S U นะครับ U P A W แล้วก็ C นะครับในส่วนนี้ สำหรับรุ่นที่ส่วนมากจะใช้กันในบ้านเรานะครับ มันก็จะมีรุ่น P รุ่น U เอ้ยรุ่น S แล้วก็รุ่น U แล้วก็รุ่นรุ่น ยู พี นะครับผม สำหรับรุ่น P เองมันจะเป็น Professional นะครับ ก็คือเป็นหน้าจอที่เป็น ไอ พี เอส นะครับ สามารถ ทำ rotate ได้นะครับ ก็คือจอแนวตั้งแนวนอนนะครับผม ซึ่งในส่วนนี้มี warranty ทั้งหมด สาม ปีนะครับ ต่อมารุ่น S นะครับ เป็นรุ่นสำหรับ Home หรือ Small Office นะครับ คือรุ่นที่ใช้สำหรับบ้านหรือออฟฟิศเล็กๆนะครับ ก็จะขึ้นต้นด้วยรหัส S นะครับผม แต่ warranty แค่ หนึ่ง ปีนะครับ รุ่น U นะครับ หรือว่ารุ่น ยู พี ในส่วนของตัวนี้นะครับ ส่วนมากจะเอามา ทำตกแต่งพวกรูปนะครับ เพื่อให้ค่าสีนั้นตรงกับความเป็นจริงนะครับผม ซึ่ง warranty ในส่วนของรุ่นของ U ก็คือประมาณ สาม ปีนะครับผม ส่วนรุ่น เอ ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้จะเป็น High End Game for Gaming นะครับ ที่ขึ้นต้นด้วย เอ ดับเบิลยู นะครับผม สำหรับตัวรุ่น C เองจะเป็น Commercial Display นะครับ จะมากกว่า ห้าสิบ นิ้วขึ้นไปนะครับ สำหรับ Conference Room หรือ Classroom ตามมหาวิทยาลัยนะครับ ในส่วนนี้ ก็แนะนำว่าให้ดูนะครับว่ารุ่นที่ไหนที่จะเหมาะเหมาะกับเหมาะสมกับเรานะครับสำหรับรุ่น S อย่างที่บอกเป็นแค่ หนึ่ง ปีเนาะ warranty แต่รุ่น P รุ่น U รุ่น ยู พี ก็ สาม ปีนะครับผม ต่อมานะครับที่จะให้ดูก็อย่างที่บอกก็คือรหัสต่อมาคือรหัสตัวเลขต่อมานะครับ ก็คือ diagonal นะครับ มันคืออะไรนะครับ diagonal คือตัวนี้จะเป็น two digit นะครับ diagonal ก็คือเป็นรหัสของขนาดของหน้าจอ เวลาวัดก็คือวัดเฉียงนะครับ แนวทะแยงนะครับ ก็จะมี ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ขนาดจอมีนะครับ ยี่สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบห้า นิ้ว ยี่สิบเจ็ด นิ้ว สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบแปด นิ้วนะครับ มันก็จะเป็นตัวเลขที่บอกว่าตอนนี้หน้าจอของเรา sizing เท่าไหร่นะครับ วัดจากแนวขวาแนวทะแยงนะครับ ต่อมาเป็นรุ่นปีนะครับ อันนี้คือปี ยี่สิบสอง นะครับผม Year ก็คือปี ปีที่ release นะครับ ก็คือปีที่ปล่อยนะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วย ยี่สิบเอ็ด ก็คือ สองพันยี่สิบเอ็ด ถ้าขึ้นเอ่อถ้าเป็น ยี่สิบสอง ก็ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ในการ release ของตัวหน้าจอนะครับ ต่อมาคืออะไรเลขตัวที่ สี่ นะครับ ก็คือ ratio หรือ resolution นะครับ สำหรับตัว S เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีในท้องตลาดแล้วนะครับ ก็คือส่วนมากจะเป็น H กับ W นะครับ ถ้าเป็น D Q K ในส่วนนี้ก็จะตาม sizing เลยนะครับผม ปัจจุบันเองนะครับ อย่างที่เฮียใช้เองนะครับ ในส่วนของเวอร์ชันก็คือเป็นของ H เนาะ ก็คือ เอช ดี Widescreen นะครับผม แต่ถ้าใครเป็น Q ก็จะเป็นพวก โฟร์ เค นะครับ หรือว่าถ้าเป็น K ก็คือพวกตระกูล แปด เค นะครับ คือรองรับไฟล์ภาพหรือ resolution ที่เป็น แปด เค นะครับ ต่อมา feature นะครับ feature มันจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับที่ต่อจากตัว ratio หรือ resolution นะครับ รหัสมันจะเป็นรหัส สอง ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ถ้าเป็น C จะมี ยู เอส บี C input นะครับผม ในส่วนมากนะครับที่ เฮียใช้เองของเอของของเฮียเองก็จะเป็นตัว E เนาะ Ethernet Connection ก็คือด้านหลังหน้าจอจะมีในส่วนของ ตัว พอร์ต แลน นะครับผมหรือถ้าเป็น G นะครับก็เทคโนโลยีของ G-Sync ของ NVIDIA ถ้าเป็น F ก็ เอ เอ็ม ดี FreeSync นะครับ พวกนี้ก็ดูรหัสได้นะครับก็คือเวลาเราแบบจะซื้อหน้าจอนะครับการที่เราจะซื้อหน้าจอเราก็ต้องมานั่งดูรหัสนะครับอย่างที่ที่ผมบอกนะครับ มันก็จะมีรหัสบอกอย่างเงี้ยครับ เอส สอง สี่ เอช หนึ่ง เอช เอ็น อย่างเงี้ยนะครับ เอส อี สองสี่สองสอง H นะครับผมมันก็จะเป็นรหัสเนาะเราก็มาเทียบกับดูว่าตรงเนี้ยเป็นซีรีส์มันจะเรียงตัวเลขนะ SeriesDiagonalYearRatio หรือ Resolution นะครับ Feature อาทิตย์เช่นนะครับสรุปสุดท้ายนะครับ C ก็ในส่วนของตระกูล C ยี่สิบสี่ คือ Diagonal นะครับ ขนาดของหน้าจอ ยี่สิบสอง คือปีที่ผลิต H คือตัว Resolution นะครับแล้วก็ E ตัว Feature นะครับในส่วนนี้อย่างที่เฮียบอกนะครับในส่วนนี้มันก็จะเป็นในส่วนของการอ่านโค้ดของตัว หน้าจอ Dell อย่างของเฮียเองตอนนี้ใช้โน้ตบุ๊กก็จะเป็น Latitude เจ็ดสี่สามศูนย์ นะครับส่วนหน้าจอจะเป็นอย่างที่เอกเอ่อที่ผมบอกนะครับ ซี ยี่สี่สองสอง เอช อี นะครับก็เป็น Product ของเฮียเองที่ทำการใช้ในส่วนของตัว การใช้งานในส่วนของ Windows นะครับ Windows สิบเอ็ด ในการใช้งานนะครับหรือว่า Windows สิบ นะครับตัวนี้ก็เป็นบทความง่ายๆนะครับสำหรับการอ่านค่าหน้าจอนะครับของตัว Dell นะครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบบทความนี้นะครับสามารถกดไลค์กดแชร์ช่องเฮียเอกหลังเซียได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ